เทศน์ที่จริงเราใจความเนื้อหามันที่พระเจ้าสอน ก็บ่ได้ก็บ่ได้มีหลายเพิ่นบอก ศาสนานี่ที่พระเจ้าเกิดมาก็มาแก้สิ่งเหล่านี้แหละแก้สิ่งที่ทุกคนเฮ็ดให้ทุกคนทุกข์ เพิ่นบอกว่า ทุกคนน่ะเป็นหยังคือทุกข์เพราะว่าทุกคนหลงในความสุขก็เลยกลายเป็นทุกข์เพราะว่าความสุขเป็นจังไดเพราะว่าเพิ่นบอกว่าทุกคนน่ะวิ่งหาความสุขแต่ว่าทุกคนบ่รู้ว่า ความสุขก็เป็นแค่สมมุติเอิ้นว่าสุขซื่อๆทุกคนแล่นหาความสุข แล้วก็เลยกลายเป็นความทุกข์เพราะว่าความทุกข์เป็นแค่สมมุติ ความสมมุติซื่อๆความ สมมุติว่าสุข มันก็เลยได้ทุกข์เป็นของเป็นของตอบแทนที่จริงแล้วความสุขน่ะมันบ่มีบ่มีอยู่จริงเมื่อเฮาวิ่งแสวงหาความสุขก็เลยต้องได้ทุกข์เป็นของตอบแทนเป็นเรื่องปกติเพิ่นบอกว่าให้จังใดที่พระพุทธเจ้าคำ คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหยังเพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้คนออกจากกองทุกข์ เพราะว่าจะให้ไปอยู่เป็นผู้อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์บ่ให้เฮามาแล่น ผู้ที่อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ได้ คือบ่แล่นหาบ่แล่นหาสุขเดี๋ยวทุกข์มันก็จะดับไปเอง คนกลยุทธ์ง่ายๆที่พระพุทธเจ้าสอนก็แค่นี้เองนะธรรมะของพระพุทธเจ้าบ่ได้มีหยังหลากหลายเกินกว่านี้เลยแค่ไปเห็นว่าความสุขเป็นแค่สมมุติแล้วก็เศร้าวิ่งหามัน ผู้ใดเป็นผู้สั่งให้มันแล่นมันบอกว่าตัณหา อืมตัณหามันสั่งให้เฮา เฮาวิ่งหาความสุขเฮาตกเป็นบ่าวเป็นทาสของตัณหาอยู่โดยที่เฮาบ่รู้ตัว อืมตัณหานี่สมมุติว่ามีเฮาสุขซื่อๆมันอยู่ว่าในนี่มีเฮาสุขเป็นผู้สุขอยู่ก็เลยหลอกเฮาได้ อืมนั่นล่ะเฮาพยายามมีสติรู้เท่าทันว่าผู้ใดเป็นผู้สั่งตัวตัณหาเป็นผู้สั่งสั่งให้เรียนหาหยังให้เรียนหาสมมุติสมมุติที่ชื่อว่าสุขก็เลยได้ทุกข์มาตอบแทน กลไกที่พระเจ้าเพิ่นเทศสอนไว้ละเอียดนะถ้าผู้ใดก็ค่อยศึกษาไปแล้วธรรมะมันก็สิค่อยๆแจ้งประจักษ์แก่หัวใจเจ้าของเอง ว่าจริงๆแล้วความสุข คือแม้แต่ความทุกข์เองก็บ่มีตัวมีตนดอกถ้าผู้ใดค่อยเบิ่งนะเพิ่นบอกว่าพยายามหยุด หยุดเศร้าหาสุข เราสิเห็นความทุกข์นั้นดับไปเพิ่นว่านี่คือศาสตร์ง่ายๆที่พระเจ้าสอนเลยเป็นศาสตร์ศาสตร์นึงคือกันที่พระเจ้าสอน พระเจ้าเป็นอุปมาอุปไมยคือจัง ผู้ใดที่ฮู้เท่าทันความสุขความทุกข์อยู่นี่เพิ่นบอกว่ามีเสืออยู่ตัวนึงถือขังกรงไว้มีเหยื่อให้อาหารอยู่หกหกทาง ว่าเหยื่อมัน หูตาจมูกลิ้นกายใจนี่คือทางให้เหยื่อมัน เสือตัวนี้จึงมีชีวิตอยู่รอดได้เสือตัวนี้คือกิเลสตัณหาของเฮานั่นล่ะ มันมันมีหม่องกินอาหาร ตาเห็นรูปงามก็รู้สึกว่าเกิดความพอใจนั่นแสดงว่าเฮาให้เหยื่อของกิเลสคือเสือตัวร้ายที่จะคอยทำลายจิตใจเฮาที่ใจเฮาทุกข์ หูได้ยินเสียงเสียงที่พอใจปุ๊บนะเห็นว่ามันได้อาหารตลอดเสียงพอใจบ่พอใจนั่นเป็นอาหารที่เฮ็ดให้กิเลสตัณหาเฮายังมีชีวิตอยู่เพิ่นบอกว่าพยายามละเพิ่นว่า พยายามละความพอใจบ่พอใจที่เกิดจากหูตาจมูกลิ้นกายใจ ด้วยให้มีสติตั้งมั่นอยู่ในกายเบิ่งความเปลี่ยนแปลงของมันนั่นล่ะนี่ง่ายๆเองนะสู่ของธรรมะของพระพุทธเจ้าถ้าผู้ใดไปจับหลักได้แล้วนำไปปฏิบัติก็ย่อมบ่เป็นผลที่จะเนิ่นช้าท่านบอกว่าบ่ต้องนั่งสมาธิเบิดมื้อก็ได้เสียงเฮาก็ได้ยินเบิดมื้อ อืมตาเฮาก็เห็นรูปเบิดมื้อดังเฮาก็ได้กลิ่นเบิดมื้อลิ้นเฮาก็ลิ้มรสอยู่ตลอดถ้าเฮากำหนดรู้มีสติตั้งมั่นอยู่ในกายย่อมเห็นสิ่งเหล่านี้ เกิดความพอใจบ่พอใจอยู่ตลอดเวลานั่นแสดงว่าเฮากำลังฆ่าเสือคือมัจจุราชตัวใหญ่ที่จะพาเฮา ให้เวียนว่ายตายเกิดได้อืม เนี่ยเห็นบ่ฮู้แค่นี้เองนะธรรมะของพระเจ้า บ่แม่นเรื่องที่ต้องไปเหาะเหินเดินอากาศหายโตได้อืมเหาะได้ดำดินได้จังสิ เห็นธรรมะของพระเจ้าบ่แม่นเด้อืมการที่จะเห็นธรรมะของพระเจ้าก็เห็นว่ามีความพอใจหรือบ่พอใจเกิดขึ้นเห็นความบ่เที่ยงเกิดขึ้นเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของสภาวะใดสภาวะหนึ่งนั่นล่ะนี่คือธรรมะของพระพุทธเจ้าบ่แม่นว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าต้องเหาะได้ต้องได้นิมิตดีๆต้อง อิหยังบ่แม่นเฮาต้องปรับจูนความคิดความเข้าใจเจ้าของใหม่การที่เฮากำลังฮู้ความเปลี่ยนแปลงของเจ้าของบ่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงของกายเปลี่ยนแปลงของใจมีสิ่งมากระทบกายและใจเป็นทุกข์มีสิ่งมากระทบหูตาจมูกลิ้นใจเป็นทุกข์นะเฮาเบิ่งไปนี่ใจเป็นทุกข์เป็นทุกข์เฮาเบิ่งพยายามเบิ่งแบบนี้ล่ะนั่นล่ะคือการปฏิบัติการปฏิบัติบ่ได้เอิ้นชื่อว่าย่างจงกรมได้เป็นการปฏิบัติการปฏิบัติบ่แม่นว่าต้องนั่งสมาธิแล้วหลับตา อย่างเดียวนั่นเป็นรูปแบบ นั่นคือรูปแบบของมันเพื่อที่จะให้เห็นเห็นชัดขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วการปฏิบัติธรรมมันบอกว่ามีอยู่ทุกขณะ ครูบาอาจารย์มันเคยใส่ว่า อิหยังก็วิปัสสนากรรมกรเดิมบ่แม่นวิปัสสนากรรมฐานที่เฮาปฏิบัติกันนี่คือวิปัสสนากรรมฐานแต่ว่าเฮาเป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ย เอิ้นว่าวิปัสสนากรรมกรสามารถเอาไปใส่ในชีวิตเจ้าของเจ้าของที่เฮ็ดหยังก็ย่อมมีสิ่งมากระทบอยู่แล้วแม้แต่เป็นอาชีพการงานที่เจ้าของเฮ็ดย่อมมีสิ่งมากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจเจ้าของอยู่ตลอดเวลามีมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเฮาสามารถ เห็นว่าเกิดความพอใจบ่พอใจทางใดมักทางหูเฮาก็พยายามปิดทางหูมักทางตาก็พยายามปิดทางตาบ่แม่นว่าเอาแนวมาจ่อหูอุดหูเจ้าของบ่ให้ยินเสียงเด้อืมให้พยายามอุดคือบอกว่าบ่ให้ไป ยึดมั่นถือมั่นเอาความสุขความทุกข์ที่เกิดจากสิ่งเหล่านี้อืมนี่จะเป็นการทำฆ่าเสือขึ้นมัจจุราชตัวใหญ่อืมเป็นการฆ่าเสือทางอ้อมโดยที่เฮาก็เฮ็ดได้บ่แม่นว่าต้องนั่งสมาธิได้สองชั่วโมงสามชั่วโมงบ่แม่นอืมนี่คือวิธีที่ เฮ็ดให้เฮาเข้าถึงความดับของทุกข์ได้อีกวิธีนึงเอามาเอามาให้ทุกคนลองประยุกต์ใส่กับชีวิตประจำวันของเจ้าของ นี่เอาไปใส่ในชีวิตประจำวันได้นี่คือธรรมะที่สามารถนำไปใส่ได้จริงปฏิบัติได้จริงในชีวิตประจำวัน บ่จำเป็นต้องโกนหัวสุดสุดเหลืองสุดขาว สามารถอยู่บ้านเจ้าของก็สามารถปฏิบัติธรรมได้และก็สามารถหลุดพ้นได้บ่เลือกกาลบ่เลือกเวลาบ่เลือกสถานบ่จำเป็นต้องอยู่ในวัดบ่จำเป็นต้องอยู่ในป่าบ่จำเป็นต้องอยู่ในถ้ำอยู่ในตึกอยู่ในคอนโดอยู่ในไสก็บรรลุธรรมได้เพราะธรรมมันอยู่ซุหม้องทุกอย่างคือธรรม ธรรมะคือธรรมชาติเพราะว่าอยู่สถานที่ใดก็ย่อมเป็นธรรม บ่บ่เลือกสถาน เฮาก็จะได้เชื่อมั่นในการปฏิบัติ การเว้าการสอนถ้าเฮาฟังซื่อก็ได้ซื่อๆถ้าเฮานำไปปฏิบัติก็จะประจักษ์แก่หัวใจเจ้าของสิ่งแรกที่ประจักษ์เลยถ้าผู้ใดจับหลักการปฏิบัติได้ผู้นั้นจะพบกับความสุขเองเพราะว่าเขาจะเห็นว่ากายนี้ยึดมั่นถือมั่นบ่ได้ใจนี้ บ่แม่นตัวบ่แม่นตนเขาจะเห็นแล้วเขาจะมีความสุขขึ้นเขาบ่ยึดมั่นถือมั่นในสภาวะใดสภาวะหนึ่งใจเขาเจ้าก็จะเริ่มเป็นสุขอืม บ่ยึดมั่นแม้แต่คนมาด่าเมื่อเฮาบ่มีความโกรธเคืองใจเฮาก็เป็นสุขได้นะเห็นบ่มันเป็น มันเป็นสุขอัตโนมัติที่เขาฮู้ฮู้ด้วยตัวของเขาเองนี่คือเบื้องต้นที่พระพุทธเจ้าสอนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเฮาบ่ได้ปฏิบัติเพื่อเอาสุขพระพุทธเจ้าว่าเธออย่าหยุดเพียงพอใจแค่ว่าปฏิบัติเราได้สุขเธอจงทำให้มันแจ้งถึงความพ้นทุกข์แต่ว่าผู้ใดปฏิบัติถูกทางย่อมมีความกายเบาจิตเบาเป็นผลตอบแทนใจสบายกายสบายนี่คือ เฮาปฏิบัติถูกต้องถูกหลักอืมเป็นเกณฑ์เพิ่นว่าอืม นี่จะเห็นด้วยประจักษ์ของหัวใจเจ้าของเอาเจ้าของไปเกณฑ์ว่าเจ้าของมีความเปลี่ยนแปลงบ่เบิ่งเบิ่งได้เองสำรวจได้เองของมันนี่เป็นปัจจัตตังรู้ได้เฉพาะตนเจ้าของปฏิบัติแล้วมีความสุขขึ้นบ่เจ้าของปฏิบัติแล้วมีเห็นความเปลี่ยนแปลงของกายของใจเจ้าของบ่นี่การปฏิบัติธรรมะย่อมพิสูจน์ได้ด้วยตนเองเพราะว่าใจกับใจเจ้าของกายกับกายเจ้าของจิตที่เวียนว่ายพาไปเวียนว่ายตายเกิดบ่มีผู้ใดฮู้ดีส่ำเฮา อืม เฮาเป็นผู้ฮู้เองเข้าใจเองว่าถูกว่าผิดว่าเจ้าของพัฒนาไปส่ำใดคนอื่นด่าอยู่เฮายังมีโทสะแฮงบ่ได้ยินเขาเว้าพื้นพอจะฆ่าเขาอืมแสดงว่าเฮายังเข้าวัดหลายปีซื่อๆบ่ทันได้พัฒนา อืมเฮาก็ต้องเบิ่งใจเจ้าของให้มันหลายศูนย์อยู่ศูนย์อยู่ในใจศูนย์แฮงอยู่แต่ว่าบ่บ่เอามาใส่สอยมันบ่มากระโชกโหกฮากเป็นผู้เรียนรู้ความทุกข์ที่เกิดจากสิ่งเหล่านี้นี่ เป็นปัญญาที่เฮาใส่ได้ในชีวิตประจำวันถ้าผู้ใดนำไปปฏิบัติเราย่อมเห็นผลในได้อย่างแน่นอนอืม เพราะว่าธรรมะเฮาก็ได้ฟังทุกมื้อ ซุมื้อเฮาก็มามาซุมื้อได้ขอคิดได้แนวคิดไปมื้อละนิดมื้อละหน่อยนำไปพิจารณาเองไปเฮ็ดให้มันแจ้งเองอืมนี่คือหน้าที่ของเฮามาวัดมาว่ามาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเกิดความสงบปิติเย็นใจเกิดขึ้นกับเจ้าของแล้วสิ่งหนึ่งที่เฮาต้องนำไปพิจารณาประยุกต์ใส่ธรรมะของพุทธเจ้า ไปใส่กับชีวิตประจำวันเจ้าของให้ชีวิตประจำวันเจ้าของบ่เป็นผู้เดือดร้อนอืมบ่เป็นผู้ทุกข์ใจทุกข์กายจนเกินไปนั่นล่ะคือธรรมะต้องประยุกต์ใส่กับชีวิตประจำวันใด บ่ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งมาบีบคั้นให้กายมาบีบคั้นใจเฮาจนเป็นทุกข์จนเกินไป เพราะว่าปัญญาที่ได้จากการปฏิบัติจากการนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมพิจารณาธรรมะก็เอาไปใส่ในชีวิตประจำวันนั่นล่ะจะเอาไปใส่ในใส่พระก็มีกิจของพระโยมก็มีหน้าที่ของโยมสามารถปรับใส่กับชีวิตประจำวันเจ้าของให้มันได้นี่ล่ะวิปัสสนากรรมกรเพิ่นว่าอืมศาสนานี่สิเสื่อมบ่เสื่อมก็ขึ้นอยู่กับไทเฮา สิ เจริญรุ่งเรืองก็ขึ้นอยู่กับไทเฮาเป็นหยังเพิ่นบอกว่าศาสนาถ้า ถ้าบ่ได้ให้อิหยังกับผู้ใดเลยศาสนานั้นจะบ่มีประโยชน์อิหยังเลย อืมเฮาจะเฮ็ดให้ศาสนานี่มีประโยชน์บ่มีประโยชน์ก็ขึ้นอยู่กับเฮาสินำไป เอาธรรมะของพระเจ้าไปพัฒนาเจ้าของจนประจักษ์แก่หัวใจเจ้าของหน่อยหลายส่ำใดได้หน่อยได้หลายขึ้นอยู่กับเฮานี่แหละจะเป็นสักขีพยานให้กับพระพุทธเจ้า อืม มันจะซอยกัน เฮ็ดให้ศาสนานี้ยืนยาวขึ้นต่อไปเป็นโอกาสที่ดีที่เฮาจะได้ ได้มามีครูบาอาจารย์มาปฏิบัติเป็นสักขีพยานในธรรมะของพระเจ้าให้เห็นประจักษ์แล้วเฮาก็พยายามปฏิบัติเพื่อจะเดินตามรอยเพิ่นให้มันได้ หน้าที่เฮา หน้าที่ของชาวพุทธมีแค่เพิ่นบอกว่า รับหยังก็บ่ดีสำหรับธรรมะปฏิบัติหยังก็บ่ดีส่ำปฏิบัติธรรม มื้อนี้เฮาเป็นบุคคลผู้หายากนะ ปฏิบัติหยัง อานิสงส์ก็บ่หลายส่ำปฏิบัติธรรมมื้อนี้เฮาเป็นบุคคลที่หายากเลยทุกคนมาร่วมตัวกันอยู่นี่เป็นบุคคลที่แบบ เป็นส่วนหนึ่งของศาสนาที่ต้องจารึกไว้เป็นผู้ที่มาเพื่อปฏิบัติธรรมออกจากกองทุกข์เป็นสักขีพยานให้กับเจ้าของ เป็นของที่น่าสรรเสริญเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญ ชาวพุทธในประเทศไทยก็หลายแต่ว่าชาวพุทธที่ต้องการออกจากกองทุกข์ปฏิบัติออกจากกองทุกข์จริงๆก็มีหน่อย ถึงเขาเจ้าจะเข้าวัดแต่บ่ได้คิดว่าเขาเจ้าจะบ่ได้ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเสมอไปเฮามีโอกาสดีได้สดับรับฟังเฮามีโอกาสดีที่ได้ปฏิบัตินะเฮาตั้งใจ เฮาต้องตั้งใจจักหน่อย ตั้งใจเพื่อที่จะให้เจ้าของพ้นออกจากกองทุกข์นะบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดหยัง ตั้งใจเบิ่งเจ้าของตั้งใจเรียนรู้เจ้าของเพื่อที่เจ้าของจะได้หลุดพ้นออกจากกองทุกข์บ่ได้เฮ็ดเพื่อไผ เฮ็ดเพื่อเจ้าของ เจ้าของได้ก็เจ้าของก็ประจักษ์แก่หัวใจเจ้าของ ส่วนเรื่องที่เอานำมาถ่ายทอดบอกสอนเพื่อจะเป็นแนวทางให้ผู้หลุดพ้นออกจากกองทุกข์ก็อีกเรื่องนึงผู้ใดมีอุปนิสัยเฮ็ดได้ก็เฮ็ดผู้ใดบ่มีอุปนิสัยก็อยู่ซื่อก็บ่มีผู้ใดว่าบ่มีผู้ใดด่าก็ต่อเมื่อเฮาถึงที่สุดของธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้ว เฮ็ดได้นะธรรมธรรมะบ่แม่นว่าเฮ็ดบ่ได้ขาดไร่ไถนาดำไร่ดำนาถ้ามีสติเบิ่งกายเบิ่งใจเจ้าของเบิ่งความพอใจบ่พอใจเจ้าของที่มันเกิดขึ้นนั่นก็เป็นการปฏิบัติธรรมแล้วถ้าเฮาแบ่งแยกบ่ออกว่าการปฏิบัติธรรมต้องมาอยู่แต่วัด บ่แม่นเด้มาวัดเพื่อสิสดับธรรมะ สดับรับฟังธรรมะแล้วนำไปปฏิบัติ อ่าเฮาต้องจับหลักให้ได้ จับหลักของการปฏิบัติได้มันก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะว่ากายใจเฮา อยู่บ้านก็มีอยู่วัดก็มีนำไปรู้อยู่วัดก็ได้นำไปรู้อยู่นาก็ได้นำไปรู้อยู่ไร่อยู่สวนเฮ็ดได้เบิดธรรมะของพระพุทธเจ้าขอแค่เฮาจับหลักการปฏิบัติให้มันได้ กับปฏิบัติพระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่ได้มีหนังสือศึกษาได้เพิ่นก็ออกป่าไปก็เลย เพิ่นบ่ได้อ่านพระไตรปิฎกร้อยเล่มแปดสิบเล่มหกสิบเล่มพระพุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้อ่านพระพุทธเจ้า ที่ถ่ายทอดมาพระพุทธเจ้าเพิ่นเบิ่งหยังเพิ่นเห็นหยังเพิ่นก็เห็นกายเห็นใจเจ้าของเรียนรู้กายเรียนรู้ใจเจ้าของแล้วเพิ่นก็มาตรัสรู้ ตรัสรู้ธรรมะแล้วธรรมะมาถ่ายทอดบอกสอนเฮาเพิ่นก็บ่ได้อ่านหนังสือมาก่อนฉะนั้นแล้วเฮามีสติบ่อ่านถึงว่าอ่านหนังสือธรรมะหน่อยเล่มก็ยามหรือว่า ฟังธรรมะครูบาอาจารย์บ่ได้เข้าใจเลยแม้จะนิจยามแต่ว่าเฮาเห็นกายเห็นใจเจ้าของอืม เห็นว่ามันสุขเห็นว่ามันทุกข์เห็นโลภมันโกรธมันหลงมันเศร้าหมองมันผ่องแผ้วน่ะเดี๋ยวมันก็เป็นกุศลเดี๋ยวมันก็เป็นอกุศลเห็นแค่นี้ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้แล้ว อืมเห็นว่ากายในใจนี่เป็นของบ่เที่ยงเพิ่นว่า เห็นบ่เที่ยงจังใดเพิ่นบอกอืมเห็นกายเดี๋ยวมันก็สาวหนุ่มแก่เฒ่าชราหูหนวกอืม แล้วก็ตาก็ฝ้าก็ฟางนะมันก็เป็นไปตามวัฏจักรของมันจังซั่นเฮาพยายามเบิ่งบ่อยๆน้อมเบิ่งบ่อยๆอืมเพิ่นบอกว่าผู้ที่เห็นภัย ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร นั่นเป็นของที่ประเสริฐเพิ่นว่าก่อนที่เฮาจะตายไปเพิ่นบอกว่าเพิ่นเปรียบเหมือนบุรุษผู้ฝึกม้าเพิ่นว่า ผู้ที่เห็นภัยของความตายเพิ่นเปรียบบุรุษผู้ฝึกม้า เห็นเงาประตักซื่อๆม้าบางเทื่อก็ย้านแล้วเปรียบเสมือนว่าเฮาเนี่ยแค่ได้ยินข่าวว่ามีการสูญเสียมีการพลัดพรากมีการตายเกิดขึ้นเฮาก็เห็นภัยในวัฏสงสารแล้วนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งผู้ที่เห็นภัยในวัฏสงสารบางคนประตักถึงหนังเพิ่นว่าประตักถึงหนังส่ำใดเพิ่นบอกว่าเหมือนมา เหมือนกับบุคคลเนี่ยเมื่อได้เห็นผู้อื่นเกิดแก่เจ็บตาย ได้เห็นเด้อันเมื่อกี้ได้ยินอันแรกได้ยินอันที่สองได้เห็นว่าอุ้ย คนเกิดแก่เจ็บตายอีหลีคนมีความพลัดพรากมีความเสียใจมีความโศกเศร้าอีหลีน่ะเขาเห็นภัยในวัฏสงสารเขาเห็นภัยในความเกิดแก่เจ็บตายเขาเห็นภัยในความพลัดพรากจากลา เขาเจ้าก็เริ่มมาปฏิบัติธรรมเพื่อจะออกจากเพื่อจะหลีกหนีความตายเพื่อพ้นออกจากความตาย หรืออีกคนในหนึ่งประเภทที่สามคือประตักถึงเนื้อเพิ่นว่าประตักถึงเนื้อหมายถึงว่าภัยนี่เกิดกับญาติพี่น้องเจ้าของเกิดความสลดสังเวชเห็น พ่อแม่พี่น้องเจ้าของเกิดความเจ็บความแก่ ความตายเกิดขึ้นเกิดความพลัดพรากเสียใจทะเลาะเบาะแวงเห็นประจักษ์แก่หัวใจ เจ้าของว่าชีวิตหนึ่งมันบ่ได้มีความสุขเลย ครอบครัวทะเลาะเบาะแวงเห็นพ่อแม่เกิดแก่เจ็บตายเห็นพ่อแม่เจ็บป่วยอืมนั่นแหละมันเกิดความสลดสังเวชแก่ญาติแก่พี่น้องเจ้าของจึงได้ออกมาเพื่อปฏิบัติหาความหลุดพ้นออกจากความทุกข์หรือประเภทที่สี่เพิ่นบอกว่าประตักถึงกระดูกเพิ่นว่า เฮาไปตักถึงกระดูกกระดูกกระดูกหมายถึงหยังเพิ่นบอกว่าก็คือตัวเฮาเอง ตัวเฮาเกิดแก่เจ็บตายเกิดเฮามีความเกิดความแก่ความเจ็บ เห็นว่าร่างกายนี่เป็นของที่ เป็นทุกข์เห็นว่าใจนี่เป็นของที่เป็นทุกข์แล้วจึงจะพยายามหลุดพ้นออกจากกองทุกข์กว่าจะถึงเจ้าของอย่างช้าเกินไปอืมเจ้าของก็ทุกข์อยู่แล้วถ้าเบิ่งดีๆแล้วเฮาบ่มีสุขดอกเฮามีแต่ทุกข์ตัวในตัวเฮาในร่างกายเฮาถ้าผู้ใดกำหนดเบิ่งตามความเป็นจริงมีแต่ทุกข์ ฉะนั้นแล้วเฮาเห็นมาซุอย่างแล้วล่ะความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเฮาเห็นมาตั้งแต่มื้อ เฮาจำความได้เฮาเห็นมาตลอด ความแก่ความเจ็บความตายเฮาเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ตายไปตายไปเฮาเห็นตลอดนี่คือภัยที่ผู้ใดหลีกเลี่ยงบ่ได้ เห็นเขาหนุ่มสาวเขาแต่งงานเหมือนเขาจะมีความสุขบ่แม่นเดี๋ยวเขาก็แก่เดี๋ยวเขาเลิกลากัน เดี๋ยวเขาก็ต้องแยกกันตายไปตายไปถึงบ่จากกันตอนเป็นก็ต้องจากกันตอนตายธรรมดาเฮาเห็นมาตั้งแต่ใดเท่าใดแล้วเฮาพยายามเอาสิ่งเหล่านั้นมาเรียนรู้ให้ตามความเป็นจริงว่ามันเป็นทุกข์ ชีวิตนี่มันเป็นทุกข์เฮาเรียนรู้มันตามความเป็นจริงให้เห็นตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี่เป็นของทุกข์ พระพุทธเจ้าเพิ่นเห็นเทื่อเดียวนึงเด้เห็นคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตายเพิ่นเกิดความสลดสลดสังเวชแล้วเพิ่นต้องการออกหนีจากความเจ็บความตายบ่ยอมสิมากลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีกเพิ่นถึงได้สละราชสมบัติอืมสละทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองลูกเมีย ราชบัลลังก์ออกมาเพื่อที่จะ หาความหลุดพ้นออกจากกองทุกข์ถามย้อนถามเจ้าของดูเจ้าของติดหยัง เสื้อผ้างามๆเฮาก็บ่ได้ประดับด้วยเพชรด้วยพลอย อืม เงินห้าสมานซองเฮาก็บ่ได้ประดับหยังเลิศหรูอลังการพยายามสละเวลามาปฏิบัติบ่ได้เป็นห่วงอิหยังเฮาลองมาปฏิบัติกับหมู่คณะนี่เห็นบ่เฮาก็เริ่มหลายขึ้นทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ เฮาลองมาปฏิบัติเรียนรู้ธรรมะของพระเจ้าอย่างจริงจังเบิ่งจากช่วงหนึ่งของชีวิตทุกคนอยู่เนี่ยเหลือเวลาบ่ได้ดอกรับรองว่าแต่ละคนนี่ก้าว เกินครึ่งละเหลือเวลาบ่หลายฉะนั้นแล้วสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง สิ่งใดที่ควรทำให้แจ้งสิ่งใดที่ควรทำให้เกิดสิ่งใดที่ควรทำให้ประจักษ์ยกตัวอย่างเช่นธรรมะของพระเจ้าเฮาก็ยิ่งสมควรที่จะเฮ็ดให้แจ้งให้ประจักษ์อย่างยิ่ง ถึงจะอายุหน่อยก็ต้องเฮ็ดเด้อหน่อยเด้อ อ่าหัดฟังไว้สดับรับฟังไว้เพื่อจะได้ นำไปปฏิบัติยามทุกข์เฮาจะได้ทุกข์บ่บ่ทนทุกข์คือจัง ปู่มาก่อนดีแล้วเป็นเด็กน้อยมาปฏิบัติธรรมแต่น้อย นี่แหละคือสิ่งหน้าที่ของชาวพุทธจริงๆ อ่ามื้อนี้ก็บอกไว้ส่ำนี้ล่ะอ่าเฮาจะได้มีโอกาสได้นำไปพิจารณานำไปปฏิบัติฟังแล้วก็ต้องเอาพิจารณาปฏิบัติแน่เด้อบ่แม่นมาฟังมาฟังอย่างเดียวเอาไปพิจารณาแน่เฮาจะได้ปฏิบัติคืนนี้เด้อผู้ใดที่ผู้ใดที่จับหลักปฏิบัติบ่ได้มานอนอยู่วัดสิบอกก่อน สิ่งหนึ่งที่เฮาน่าจะค้นหาเอาวิธีลัดสั้นคืนต่อคืนเพิ่นบอกว่า ให้ลองค้นหาเบิ่ง ค้นหาเบิ่งสิ่งที่มากระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจเฮ็ดให้เฮาสุขเฮาอยู่หม้องใดพยายามนำเบิ่งเด้อ มันเข้าไปทางหูทางตาลองน้อมไปคิดเบิ่งว่า ผู้ใดเป็นผู้สุขผู้ใดเป็นผู้ทุกข์เฮาอยู่หม้องใดคืนนี้พะลองเหยียบย่ำพื้นปฐพีของโคกศาลาเบิ่งเหยียบย่ำหาค้นหาเบิ่งว่าเฮาอยู่หม้องใด โคกศาลาเต็มที่พื้นที่ของโคกศาลาเต็มที่ให้เหยียบให้ย่ำเพื่อนำหาตัวตนเจ้าของ ว่าตัวตนที่แท้จริงของเฮาอยู่ไส มันสิงสถิตอยู่หม้องใดจังว่าเป็นเฮามันสิงสถิตอยู่หม้องใดจังว่าเป็นสุขเป็นทุกข์อืมให้ลองนำหาเบิ่งอย่าให้ไฟของความโลภไฟของความโกรธไฟของความหลงมาแผดเผาเฮาอืมให้กลายเป็นไฟของกองเพลิงของความทุกข์มาแผดเผาใจเฮาให้เศร้าหมองอยู่นี่ให้เวียนว่ายอยู่กับความทุกข์อยู่นี่ลองนำหาเบิ่งเพื่อเฮาจะได้หลุดพ้นออกจากกองทุกข์ ด้วยบุญ บุญด้วยอานิสงส์ของการเทศนาบ่ว่าจะเกิดจากครูบากงหรือตัวครูบาก็ดีขอให้ทุกคนทุกท่านในที่นี้ได้มีดวงตาเห็นธรรมในปัจจุบันในชาติทุกท่านทุกคนเทอญ อืม